สวัสดีครับเอ่อผมสออัจฉริยะเกษตรยนต์เนาะวันนี้เอา อ่า Husqvarna สี่สองนะครับสี่แรงกว่าตัวนี้แรงมาก Made in Sweden นะครับ เห็นไหมพี่ Made in สวีเดนแท้เนาะมา อ่าเพิ่งจูนเสร็จครับเพิ่งไล่เปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลย นี่ครับรหัส Husqvarna มา เพิ่งจูนเสร็จเนาะมาติดฟังเสียงเครื่องกันอ่าฝั่งนี้วาล์วรถกำลังอัดนะ เห็นไหมวาล์วรถกำลังอัดกดตรงนี้นะครับจะได้สตาร์ทง่ายๆมา ติดฟังเสียงเครื่องกัน ติดง่ายครับ อ้าวเปิดสวิตช์ <laughs> slow slow เลยครับ โอเคกลางคืนแล้วเนาะพี่ เสียงดังครับ